นาย UNEED ภูมิใจเสนอ A Lighter Odyssey จอมยุทธทะลุภพเรื่องราวของการต่อสู้ของมนุษย์ที่คิดอยากจะต่อกรกับเทพเจ้า ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็จะเชื่อมโยงกันระหว่างสองโลก ระหว่างโลกของเทพนิยายและโลกของความเป็นจริง เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่กงเหวินและน้องสาวของเขาที่ต่างก็กำลังถูกนักรบของมารผมแดงออกตามไล่ล่าซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะช่วยกันจัดการปิดจ็อบนักรบพวกนี้จนตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วน้องสาวของกงเหวินเธอก็ไม่รอดถูกนักพจน์เฒ่าที่ครอบครองกรอบปีศาจทำการฆ่าเธอจนตายไปต่อหน้าต่อตาของกงเหวินแต่ถึงแม้ว่าศึกในครั้งนี้พระเอกเขาสามารถจัดการฆ่านักพจน์เฒ่าคนนี้เพื่อทำการล้างแค้นให้น้องสาวของเขาได้สำเร็จแล้วแต่ทว่าตอนนี้ตัวของเขาก็ต้องการจะทำการถอนรากถอนโคนฆ่ามารชั่วที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดและทันใดนั้นชุดเกราะปีศาจที่อยู่ในร่างของนักพจน์เฒ่าหลังจากที่เขานั้นสิ้นใจ มันก็เลยทำให้มันต้องการที่เปลี่ยนนายและย้ายมาอยู่ในร่างของพระเอกซึ่งเกราะเกราะนี้มันก็จะทำการสูบเลือดสูบเนื้อของผู้ที่เป็นนายมันทำหน้าที่คล้ายๆกาฝากที่ยึดติดกับร่างของคนคนนั้นเอาไว้แต่นั่นมันก็ทำให้ผู้ที่สวมใส่เกราะนี้เขาก็มีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นและสามารถป้องกันการโจมตีจากศัตรูในรูปแบบต่างๆได้ และพอเจ้าเกราะปีศาจนี้มันเห็นว่าชายที่เป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างพระเอกก็คิดที่อยากต่อกรกับเทพเจ้ามันจึงทำให้เกราะปีศาจนี้ก็เลยอยากแสดงพลังของมันเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสักครั้งและในที่สุดพระเอกเขาก็เดินทางมาจนถึงเมืองแห่งเมฆเมืองที่ถูกปกครองโดยมารผมแดงซึ่งเมืองเมืองนี้ผู้คนต่างก็กราบไหว้และบูชามารผมแดงไม่ต่างกับเทพเจ้าที่พวกเขานั้นบูชาอยู่ และมารผมแดงนี่ล่ะที่ทำให้ผู้คนในเมืองแห่งเมฆในเขตต่างๆที่ถูกมารผมแดงครอบงำต่างก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ทำสงครามระหว่างเขต จนตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่สองเขตปกครองเท่านั้น และทันทีที่พระเอกเดินทางมาถึงที่นี่มันก็เป็นเวลาที่เขตมังกรกับเขตไปห่านทั้งสองฝ่ายต่างก็กำลังเปิดศึกบู๊ต่อสู้กัน และหลังที่ศึกในครั้งนี้มันก็จบลงด้วยชัยชนะของเขตมังกร จึงทำให้ทางด้านพระเอกเขาก็ได้เจอกับเสี่ยวทึ่งจือที่เธอก็เพิ่งสูญเสียพี่ชายของเธอไปและหลังที่ตัวของเขาทำการช่วยเด็กสาวคนนี้ทำการฝังศพให้กับพี่ชายของเธอที่ตายจากไปและเมืองเมืองนี้มันก็มีกฎที่มารผมแดงตั้งเป็นกฎเหล็กเอาไว้ ว่าช่วงเวลาหลังตะวันตกดิน ก็ห้ามไม่ให้ใครหน้าไหนออกจากบ้านเป็นอันขาดและถ้าหากใครคิดกล้าขัดขืนแล้วล่ะก็ คนคนนั้นก็จะถูกทหารของมารผมแดงทำการฆ่าปิดจ็อบทันทีแต่เนื่องจากพระเอกเขาก็พาเสี่ยวทึ่งจือมาทำการฝังศพพี่ชายของเธอที่มันก็อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านเกินกว่าเวลาที่พวกเขาจะสามารถกลับเข้ามาที่ด้านในที่พักได้ทันก่อนเวลาลับฟ้าซึ่งนั่นมันจะทำให้ทหารนักฆ่าก็เลยออกไล่ล่าพวกเขาทั้งคู่และด้วยความว่องไวบวกกับความแข็งแกร่งของทหารเฝ้าเวรยามตัวนี้ มันก็เลยทำให้ตัวของเขาไม่ว่าเขาจะพาเด็กสาวคนนี้วิ่งหลบหนีไปทางไหน ทหารตัวนี้มันก็สามารถติดตามพวกเขามาได้ตลอดแต่ทว่าจู่ๆทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินทันใดนั้นทหารของมารผมแดงตัวนี้มันก็กลับเข้าสู่โหมดพักผ่อนพร้อมกับนั่งคุกเข่าแนบนิ่งไปซะอย่างนั้น จึงทำให้ด้านเสี่ยวทึ่งจือเธอก็เลยรีบพาพระเอกให้เข้ามาหลบที่ด้านในบ้านพักของเธอแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองมันก็กลับมีพวกชาวบ้านจากเขตมังกรต่างกระบุกเข้ามาที่ด้านในก่อนที่จะพยายามทำการฆ่าพวกเขาทั้งสองคนทิ้ง และพอชุดเกราะปีศาจที่พระเอกนั้นสวมใส่อยู่มันตื่นขึ้นและเห็นว่าพระเอกก็กำลังจะมีภัยซึ่งหลังจากที่ตัวของมันนั้นก็ทำการดูดเลือดของพระเอกมาจนเต็มอิ่มแล้วมันจึงไม่รอช้ารีบออกโรงมาช่วยพระเอกก่อนที่ทำการฆ่าสังหารพวกชาวบ้านจากเขตมังกรทุกคนอย่างบ้าคลั่ง และหลังจากที่พวกชาวบ้านจากเขตมังกรตายเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วในขณะที่มันก็กำลังจะแว้งกัดพระเอกแต่ตัวของมันนั้นก็ไม่สามารถทำร้ายพระเอกตามที่ต้องการได้แถมตอนนี้มันก็ยังต้องทำตามในสิ่งที่พระเอกสั่ง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกเขาก็สืบเชื้อสายมาจากจิวเทียนที่เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับมารผมแดงจึงทำให้เลือดของพระเอกนั้นมันก็เลยมีความสามารถพิเศษและสามารถควบคุมชุดเกราะปีศาจนี้ได้ตามใจนึก และหลังที่ตัวของเขากับเกราะปีศาจร่วมมือกัน ที่เดินทางไปที่รังของมารผมแดง และพอเขากับเสี่ยวทิ้งจือเดินทางมาถึงกลับพบว่าทหารของมารผมแดงที่สุดแสนจะโหดนั้นพวกมันที่นั่งอยู่ในลานกว้างแห่งนี้กลับเข้าสู่ในโหมดพักผ่อน ก่อนที่พวกเขาจะรีบจ้ำเดินเข้ามาที่ด้านใน และทันทีที่พระเอกปานหน้ากับมารผมแดงจึงทำให้ทางด้านมารผมแดงมันก็รับรู้ได้ทันทีว่าพระเอกก็เป็นลูกชายของจิวเทียนหนอร่วมสาบานที่เขานั้นก็เคยทำการฆ่าไปก่อนหน้านี้ซึ่งรู้แบบนี้ทั้งสองฝั่งต่างก็ออกโรงบู๊ต่อสู้กันแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะได้รับพลังและการช่วยเหลือจากเกราะปีศาจแต่ทางฝั่งของมารผมแดงนั้นเขาก็มีพลังเยอะเกินกว่าที่พวกพระเอกจะรับมือไหว เขาก็เลยใช้จังหวะนี้พยายามใช้มือทำการบดขยี้เกราะปีศาจจนในที่สุดมันก็แหลกเละคามือของมารผมแดงและในจังหวะที่พระเอกเขาก็กำลังแย่ทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยเสี่ยวทิ้งจื่อเธอก็ทำการเป่าขลุ่ยเพราะพ่อของเธอก็เคยพูดบอกเอาไว้ ว่าตอนไหนที่ลูกมีภัยก็ให้หยิบมันขึ้นมาเป่าทันทีและหลังจากที่มารผมแดงทำการกลืนกินร่างของเสี่ยวทิ้งจื่อเข้าไปในท้องของมัน ทันใดนั้น มันก็มีควันสีแดงก่อตัวขึ้น และทันทีที่ควันสีแดงนี้มันค่อยๆจางลง จู่ๆมันกลับมีทหารของมารผมแดงตัวหนึ่งโผล่ออกมาก่อนที่ใช้ปืนกลหนักที่มันพกมานั้นกระหน่ำสาดลูกกระสุนยิงใส่มารผมแดงไปแบบไม่ยั้งซึ่งทหารนายนี้นั่นก็คือพ่อของเสี่ยวทิ้งจือที่หายตัวไปก่อนหน้านี้นั่นเองและมันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้มารผมแดงก็จับตัวพ่อของเธอเอามาทำการดัดแปลงอะไรบางอย่าง และพอเขาได้ยินเสียงขลุ่ยของผู้ที่เป็นลูกมันก็เลยทำให้เขาก็เลยหลุดจากการควบคุมของมารผมแดง ซึ่งนั่นมันจึงทำให้พระเอกเขาก็เลยใช้จังหวะนี้ร่วมมือกับพ่อของเสี่ยวทิ้งจือทำการบู๊ต่อสู้กับมารชั่วตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้จนท้ายที่สุดแล้วมันก็ถูกมนุษย์อย่างพระเอกทำการฆ่าปิดจ็อบและสามารถช่วยชีวิตของเสี่ยวทิ้งจือได้สำเร็จก่อนที่ภาพจะย้อนกลับมาในโลกของความเป็นจริงที่ครอบครัวของกวนหนิงซึ่งลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าเสี่ยวทิ้งจือเธอก็ถูกลักพาตัวไปตั้งแต่วัยเด็กและมันก็เป็นเวลานานมากกว่าหกปีแล้วที่เขาก็ไม่เคยหยุดตามหาตัวของลูกสาวแต่ในขณะที่ตัวของเขาก็กำลังออกตามไล่ล่าพวกค้ามนุษย์เขากลับถูกพวกตำรวจรวบตัว แต่ท้ายที่สุดแล้วพอตำรวจเจอตัวของกวนหนิงในจุดเกิดเหตุมันจึงทำให้เขานั้นก็ถูกจับและในขณะที่เขาก็กำลังจะถูกส่งตัวไปยังสถานีตำรวจจู่ๆมันก็มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งโผล่เข้ามาก่อนที่ช่วยพาเขาหลบหนี ซึ่งทางฝั่งของหญิงสาวปริศนาที่ชื่อว่าทู่หลิงเธอก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวกวนหนิงเป็นอย่างดี ก่อนที่เธอนั้นจะออกตัวว่าเธอก็จะช่วยตามหาเสี่ยวทิ้งจื่อที่หายตัวไป ซึ่งก็แน่นอนล่ะมันก็คงไม่มีการช่วยเหลือแบบฟรีๆซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่เขาก็เชื่อว่าตัวของเขาก็เชื่อมโยงกับตัวละครตัวหนึ่งในนิยายเรื่องนักฆ่าเทพเจ้าที่ทางฝั่งของนักเขียนนิยายอย่างทางด้านหลู่กงเหวินเขาก็กำลังเขียนและก็เผยแพร่ในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้ซึ่งตัวละครตัวนั้นมันก็คือเทพเจ้าในนิยายที่ชื่อว่ามารผมแดงนั่นเอง ซึ่งทุกครั้งที่มารผมแดงได้รับบาดเจ็บทางด้านหลี่มู่เขาก็จะได้รับผลกระทบนั้นด้วยเช่นกันซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้ติดต่อกับทางด้านนักเขียนนิยายออนไลน์ว่าขอให้ตัวของเขานั้นหยุดเขียนนิยายเล่มนี้ซะหรือไม่ก็ช่วยเปลี่ยนเนื้อเรื่องกับเขาแต่ทางฝั่งลู่กงเหวินเขาก็ยังยืนยัน ว่าเขาก็จะทำนิยายเรื่องนี้ต่อให้จบและตอนจบของนิยายของเขานั้นทางฝั่งของมารผมแดงที่เป็นตัวร้ายมันก็จะต้องถูกฆ่าซึ่งนั่นมันจะทำให้ประธานบริษัทอย่างทางด้านหลี่มู่เขาก็ต้องการให้กวนหนิงทำการฆ่านักเขียนนิยายคนนี้เพื่อแลกกับการที่เขาจะช่วยตามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไป ซึ่งเหตุผลอีกข้อที่หลี่มู่เลือกกวนหนิงให้ทำงานนี้ให้กับเขานั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งของกวนหนิงก็มักจะฝันเห็นถึงสถานที่ต่างๆในนิยายเรื่องนี้ทั้งที่ตัวเขาก็ไม่เคยอ่านมันมาก่อนและหลังที่กวนหนิงพยายามตีสนิทและหาทางเข้าใกล้นักเขียนนิยายหนุ่มคนนี้มันก็เลยทำให้ตัวของเขาได้รู้จักนิสัยใจคอของทางด้านหลู่กงเหวินมากยิ่งขึ้นซึ่งเขาก็เป็นคนดีและยิ่งตัวของเขาตามสืบข้อมูลลึกลงไปเรื่อยๆเขากลับพบว่าทางฝั่งของประธานบริษัทนี่ล่ะเขาก็เคยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อของลู่กงเหวิน ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่นี้ด้วยกัน ที่ตัวของเขาก็ตายไปก่อนหน้านี้โดยอุบัติเหตุลึกลับ จึงทำให้ตอนนี้ทางฝั่งของกวนหนิงกับทู่หลิง ผู้คนทั้งคู่ต่างก็เริ่มสงสัยว่าหลี่มู่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับการตายของพ่อของลูกกงเหวินเป็นแน่และเมื่อพวกเขาทั้งคู่ต่างก็รู้ว่าพวกเขาก็กำลังถูกคนรวยอย่างด้านหลี่มู่นั้นหลอกใช้จึงทำให้พวกเขาก็เลยคิดที่จะวางมือและขอถอนตัวจากภารกิจในครั้งนี้ จึงทำให้หลี่มู่ก็ตัดสินใจที่ทำการฆ่าล้างบางทั้งกวนหนิงทู่หลิงและก็หลู่กงเหวิน โดยการส่งชายที่มีพลังพิเศษทั้งสองคนที่บริษัทของเขาก็ทำการทดลองลับอยู่ภายในห้องแลบและหลังที่พวกเขาช่วยกันบู๊ต่อสู้กับชายที่มีพลังพิเศษสองคนนี้แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้แต่ทางฝั่งของนักเขียนนิยายอย่างทางด้านหลู่กงเหวินเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงทำให้กวนหนิงก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ หยิบคอมของนักเขียนหนุ่มคนนี้ขึ้นมาทำการเขียนต่อเพราะเขาก็คิดว่าถ้าหากการตายของมารผมแดงมันส่งผลกับคนชั่วอย่างหลี่มู่แล้วล่ะก็ เขาก็จะเขียนมันต่อให้จบและทำให้หลี่มู่เขาก็ต้องตายในชีวิตจริงตายตามมารชั่วอย่างด้านมารผมแดงไปซึ่งนั่นมันจึงทำให้ตัวของเขาทำการเขียนเนื้อเรื่องในนิยายนักฆ่าเทพเจ้านี้ต่อให้จบซึ่งเนื้อเรื่องที่เขาเขียนนั้นนั่นก็คือฉากสุดท้ายมารผมแดงก็จะถูกกงเหวินและพ่อของเสี่ยวทิ้งจือกำจัดเพราะกระทำการฆ่าปิดจ็อบตามที่ตัวเขานั้นต้องการและหลังที่เรื่องทุกอย่างนี้จบลง ทางฝั่งของนักเขียนนิยายหนุ่มอย่างกงเหวิน เขาก็พ้นขีดอันตรายส่วนทางฝั่งของกวนหนิงท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เจอกับลูกสาวของเขาที่หายตัวไปอย่างทางด้านเสี่ยวทิ้งจือที่ตัวเธอนั้นก็ถูกลักพาตัวหายไปนานถึงหกปี และเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างคนกับเทพเจ้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ